วันนี้หรีดจะเอาน้ำมันมะกอกนี่ที่มาของคำว่า olive oil มันมีน้ำมันกอกกี่ประเภท ทอดโดยเฉพาะ ห้ามนำไปทอด ห้ามไปเจอความร้อนเด็ดขาด เพื่อไว้สำหรับผัด แล้วก็จะสังเกตว่าน้ำมันมะกอกมันมีสองสีนะคุณหรีด มันมีสีเขียวก็มีสีเหลืองก็มีมันต่างกันอย่างไร อยากให้เห็นจริงจัง นี่เลยค่ะ เวลาฝรั่งเสิร์ฟออกมา แล้วมีประโยชน์มาก เพราะเป็นไขมันที่ดีค่ะ ปกตินะคะ พวกเราคนไทยเนี่ยก็จะคุ้นกับการใช้น้ำมันพืชเป็นหลัก แต่วันนี้หรีดจะเอาน้ำมันมะกอกนี่วันนี้มาให้ดูเลยมะกอก อย่างนี้เลยนะคะ ตัวเม็ดมะกอก และเอามะกอกเนี่ยที่เขาเรียก olive จึงเป็นที่มาของคำว่า olive oil เอามาให้แฟนๆได้รับชม ว่าตัวน้ำมันมะกอกที่ฝรั่งต่างชาติใช้เป็นส่วนประกอบหลักเลย ในการผัด ในการปรุง ในการมาใส่สลัด ในการมาผสมกับตัว balsamic นะคะ แล้วก็จิ้มขนมปังเนี่ย มันมีน้ำมันกอกกี่ประเภท น้ำมันมะกอกประเภทที่หนึ่งนี่ค่ะ เราต้องอ่านชื่อมันเลยนะคะ นี่เขาเรียกว่า extra light extra light นี้สำหรับทอดโดยเฉพาะ เอาไว้สำหรับทอด แต่ถ้าเป็น extra virgin extra virgin นะคะ อันนี้ขอบอกนะคะ แนะนำเลยว่า ห้ามนำน้ำมันมะกอก extra virgin ไปลงในกระทะและเอาไปทอดเพราะไฟมันจะแรงเกินไป แทนที่คุณจะได้คุณประโยชน์ เพราะจริงๆ น้ำมันมะกอกมีประโยชน์มาก คิดดูมันมาจากเนี้ยเม็ดมะกอกอะคิดดูนะฮะ แล้วก็หีบเย็นด้วย ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เราไม่มีอะไรตกค้างในร่างกายเรา ทานแล้วมั่นใจว่าโอเคนะคะ ตัว extra virgin olive oil นี้เอาไว้สำหรับเทใส่สลัด หรือจะมาผสมกับตัว balsamic นะคะ ตัว balsamic ก็คือ reduce ของตัวไวน์นั่นเองนี่ แล้วก็จะสังเกตว่าน้ำมันมะกอกมันมีสองสีนะคุณหรีด มันมีสีเขียวก็มีสีเหลืองก็มีมันต่างกันอย่างไร ถ้าน้ำมันมะกอกเป็นสีเขียว ก็แปลว่ามันได้จากนะคะ หีบจากตัวมะกอกที่สีเขียวยังสุกไม่เต็มที่ เพราะถ้าสุกเต็มที่จะออกมาเป็นน้ำมันมะกอกสีเหลือง ดังนั้นน้ำมันมะกอกถ้าออกมาจากตัวเม็ดมะกอกสีเขียวเนี่ยก็จะได้น้อยนะคะ หีบออกมาได้นิดหน่อย ก็อาจจะแพงกว่า extra virgin นะคะอ่ะ extra virgin olive oil นี่เลยเทออกมา จะค่อนข้างออกมาทางเขียวมากกว่า สังเกต และเขาเอามาทำอะไรกันต่อ นี่ จะทานเฉยๆแบบนี้เลยก็ได้ หรือจะมาใส่ตัวนี้ค่ะ เคยเห็นไหมคุ้นๆไหมนี่ นะคะเขาเรียกว่า balsamic นำมาใส่สลัดหรือจิ้มขนมปังแบบนี้ได้เลย นี่คือ extra virgin olive oil จะเป็นสลัดผักสลัดผลไม้สลัดอะไรก็ได้ whatever ได้หมด จิ้มขนมปังก็ได้ ตัวนี้ extra light เอาไว้ทอด ตัวนี้เอาไว้ผัด ทอดกับผัดไม่เหมือนกันนะคะ ทอดนี่ไฟรุนแรงมาก อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า olive oil โดยเฉพาะเลยเขาเขียนเลยว่าเพื่อไว้สำหรับผัด ดังนั้นไม่ว่านะคะพอเห็นน้ำมันมะกอกเมื่อไหร่ฉันก็เทใส่กระทะเลย แทนที่คุณจะได้ประโยชน์คุณกลับได้โทษ และแถมไม่อร่อยด้วยค่ะ ดีไม่ดีอาจจะไหม้ไปเลย คือพอคนไทยเห็นว่าเป็น olive oil น้ำมันมะกอกเมื่อไหร่ อุ้ยตาย ฉันก็อยากจะเทเหมือนฝรั่ง ก็ไม่รู้เทลงไปเลย แล้วก็ไปผัดไปทอดไปอะไรซึ่งมันผิดวัตถุประสงค์มันไม่ได้
รสชาติที่ได้จากการใช้ olive oil ทอดกับน้ำมันพืชทอดต่างกันยังไงครับ
การใช้น้ำมันพืชนำไปทอด กับการใช้น้ำมันมะกอกไปทอด ต้องขึ้นอยู่กับอาหารก่อน สมมุติว่าเราจะทอดหมูด้วยน้ำมันพืช เราจะคุ้นกับการทอดหมูด้วยน้ำมันพืช แน่นอนถ้าเอาน้ำมันมะกอกมาทอดหมู กลิ่นจะแข่งกับหมูทันทีนะคะ เพราะกลิ่นน้ำมันมะกอกค่อนข้างจะมีกลิ่นที่ แรง ก็เป็นกลิ่นของมะกอกนั่นเอง อาจจะไม่เหมาะกับการมาทอดหมู แต่ เชื่อไหมว่าตัวน้ำมันมะกอกเนี่ยเหมาะมากที่จะไปทอดแซลมอน อย่างว่าแหละ ของฝรั่งเขาก็ต้องจัดสรรของเขามาในรูปแบบปลาแซลมอนเขาก็ทะเลเขาไง ลองเอาน้ำมันมะกอกมาทอดปลาดุกสิ เอาน้ำมันมะกอกมาทอดปลาช่อนสิ มันอาจจะไม่ใช่นะ แต่ถ้าซีบาสอาจจะได้นะเพราะซีบาสต่างประเทศมี นี่แหละค่ะ ดังนั้น ไม่ใช่ว่าเจอน้ำมันมะกอก ฝรั่งเขาว่าดีฉันก็เอามาใช้ หนึ่งความอร่อยไม่ได้ สองแทนที่จะได้ประโยชน์มันกลับได้โทษค่ะ อย่างที่หรีดบอกนะคะว่าถ้าเกิดเป็นน้ำมันมะกอกที่เป็น extra virgin นี่คือ extra virgin ห้ามนำไปทอด ห้ามไปเจอความร้อนเด็ดขาด คุณจะได้คุณประโยชน์อย่างมหาศาล และความหอมของน้ำมันมะกอกนี่โอ้โหมาเต็มร้อย เอามาใส่กับอะไรคะ ใส่กับสลัด ผักสลัดดิบๆเนี่ยแหละค่ะ หรือจะเอาผลไม้มารวมแบบนี้เลยนะคะ แล้วคุณก็จะอาจจะโปรยลงไปโปรยด้วยอะไร โปรยด้วยพริกไทย โอ้โห หอมมาก หอมเลย หอมเลย เน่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 ผักสลัด มันจบเลยตอบโจทย์เลย แล้วมีประโยชน์มาก เพราะเป็นไขมันที่ดีค่ะ ขึ้นชื่อว่าไขมัน ไม่ใช่ทุกตัวบอกว่าไขมันอุ้ยตายไม่ดี มันมีไขมันดี มันมีไขมันเลวเนี่ยแหละค่ะพอใส่เข้าไปนะโอ้โห yes เลย แล้วที่เมื่อกี้เลยบอกว่าเอามาผสมกับ balsamic แล้วถ้าเอา balsamic เนี่ยนะ อันนี้เป็นสำหรับจิ้มขนมปังนะ แต่ถ้าเอา balsamic รวมกับน้ำมันมะกอก เจอเข้าไปบนสลัดเข้าไปเนี่ยนะ มันเป็นอะไรของคู่กันเลยนี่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  อยากให้เห็นจริงจัง นี่เลยค่ะ เวลาฝรั่งเสิร์ฟออกมา ราคาสูงมากนะจ๊ะ ถ้าเรารู้จักการใช้น้ำมันมะกอกให้ถูกต้องหรีดว่าก็จะทำให้เมนูแต่ละเมนูของเราออกมาเลิศค่ะ คุณลองเอาพาสต้ามาผัดกับน้ำมันพืชสิ อร่อยไหม ไม่อร่อย ไม่อร่อยเลย หรือลองเอาตัวแซลมอนนะ เอาแซลมอนสเต็กอะใช้น้ำมันพืชทำสิ ก็ไม่อร่อยเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น olive oil ว้าว perfect ในฐานะที่หรีดอยู่กับคร่ำหวอดกับอาหารมานะคะหรีดก็อยากจะบอกกับแฟนๆว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ ไหนๆเราก็ต้องอยู่บ้านทำกับข้าวกันทาน เราก็ควรจะมีความรู้เพิ่มมากขึ้น เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสซะ ถ้าเป็นน้ำมันมะกอกแบบนี้ที่เขาสำหรับใช้ทอดอย่างเดียว คุณก็ควรจะเอามาทอด ไม่ควรจะเอามาทานเล่นเพราะมันทานไม่ได้ นะคะ หรือถ้าเกิดสมมติเป็นน้ำมันมะกอกแบบนี้เขาสำหรับใช้ผัดนะคะ olive oil ธรรมดา คุณก็เอาสำหรับไว้ผัด คือผัดเส้นพาสต้าไม่ได้โดนความร้อนมากๆ เพราะถ้าทอดนี่ต้องความร้อนเยอะๆจริงๆ เช่นไอตัวเฟรนช์ฟรายอ่ะเขาบางทีเขาก็ใช้ตัวน้ำมันมะกอกนะ แต่อันนั้นจะแพงเลยเพราะน้ำมันมะกอกค่อนข้างราคาสูง แต่ถ้าเป็น extra virgin แล้วก็อันนี้นำไปทอดไม่ได้นำไปเจอความร้อนไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะ อันนี้สำหรับทานเล่นๆได้เลย กับสลัดผักสด กับตัวขนมปัง ได้เลยจ้ะ ก็วันนี้หลีก็ฝากให้นะคะ คุณสมบัติของน้ำมันมะกอกเป็นไขมันที่ดี และควรจะเลือกว่าน้ำมันมะกอกแบบทอด น้ำมันมะกอกแบบผัด น้ำมันมะกอกแบบทานเฉยๆ น้ำมันมะกอกแบบไปทานกับสลัด มาจากไหนก็มาจากไอตัวเม็ดมะกอกนี่แหละนะคะ ดังนั้นก็ขอฝากให้นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทราบวัตถุดิบอะไร ingredient อะไร หรีดยินดีนะคะ ที่จะตอบโจทย์ให้กับแฟนๆ เพื่อที่จะได้รับทราบ ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลย หรือมีคำถามนะคะ เราจะได้เป็นเพื่อนกัน และยังไงหรีดขอฝากด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งให้หรีดด้วยค่ะ